จะได้ ผ่าเองโดยตรงแบบทำความสะอาดอาจารย์ใหญ่หรือเอาแบบ น้ำล้างอาจารย์ใหญ่ขึ้นมาผ่าอะไรเงี้ยก็คือแบบเราไปทำการทดลองกับพวกสัตว์ก่อนแล้วก็ แบบ ถ้าในสัตว์มันให้ผลดีอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีการแบบต่อไปทำต่อไปทำในคนแบบ ในคนมันก็จะมีแบบมันจะมีเฟส
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับพบกับช่องของอาร์มเองเหมือนเดิมนะครับวันนี้เราจะมาในคอนเทนต์ที่สุดพิเศษเหมือนเดิมเราจะมาสัมภาษณ์กับผู้ที่มีประสบการณ์ในการเรียนรู้มาก่อนนะครับการแชร์ประสบการณ์การเรียนวิทย์แพทย์เรียนยากจริงไหม ทำการทดลองกับสัตว์จริงหรือเปล่าผลิตยาหรือคิดค้นยาจริงหรือเปล่าวันนี้เราจะมาหาคำตอบกันในคลิปนี้นะครับกับผู้ที่มีประสบการณ์ในการเรียนต่อทางด้านนี้นะครับแล้วก็เรียนยังไง5ปีให้ได้ปริญญาโทด้วย โคตรเจ๋งเลยเห็นปะแล้วก็เป็นหลักสูตรที่ตรีควบโทนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกับเพื่อนเราตอน สามทุ่มครึ่งนะครับ เดี๋ยวให้พี่เจนเนี่ยนะแนะนำตัวเองกันเนาะ ให้น้องๆรู้จัก
โอเคสวัสดีค่ะ ก็ชื่อนางสาวเจนจิราประสมทองนะคะ เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะคณะวิทยาศาสตร์การแพทย์ ก็เรียนจบแล้วค่ะ ปตรี
เรียนจบ แล้วปอตรี แต่พี่เขาเรียนต่อปอโทอยู่นะทุกคน
เดี๋ยว ปัจจุบันก็เรียนต่อโทอยู่ค่ะ
ปอโทนี่คือเรียนเหมือนเดิมปะ
ปโทก็เรียนคณะวิทยาศาสตร์การแพทย์เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าเลือกสาขาที่เจาะจงมากขึ้นก็คือสาขาสรีรวิทยาค่ะ
อ๋อก็ไปทางด้านร่างกายใช่ไหม
ใช่เป็นเกี่ยวกับหน้าที่ของระบบของร่างกายค่ะเจาะลึกลงไปในระบบต่างๆของร่างกายเรา
แล้วทีนี้อยากรู้ว่าทำไมถึงเลือกเรียนวิทยาศาสตร์การแพทย์
ตอนนั้นเนาะที่จบม.6 แล้วก็ ไม่ค่อยได้คิดอะไร <laughs> เราเห็นว่ามันมี อ่ะมันใกล้บ้านหนึ่ง สองก็คือมันมีคณะนี้แล้วก็สาขานี้ที่มันเป็น5 ปีเรียน5 ปีได้วุฒิปตรีแล้วก็ปโท ตอนนั้นเราก็เลยแบบมันแปลกใหม่อ่ะเราไม่ค่อยเห็นแบบมหาลัยไหนที่มีแบบ5 ปีจบปโทอะไรเงี้ยเพราะปกติเราก็จะเห็นว่า เรียนปตรี4 ปีแล้วก็ปโทอีก2 ปีก็เป็น6 ปี อันเนี้ยมันก็เหมือนแบบ เชิญชวนเราให้รู้สึกว่าแบบน่าเรียนอะไรอย่างงี้ เพราะว่า5 ปีเราก็จะได้แบบปตรีแล้วก็ปโทก็เลย ลองสมัคร แล้วมันก็ได้ อ่ะก็เลยได้เรียนคณะนี้เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันแบบเป็นสายสุขภาพด้วยหนึ่ง อ่ะเราก็สนใจสายสุขภาพอยู่แล้ว ใช่
แล้วทำไมไม่สอบหมออ่ะ
เคยสอบแล้วแต่ไม่ติด จริงๆส่วนใหญ่คนคณะเนี้ยก็คือ ส่วนมากเลยเกือบครึ่งเกือบ50%น่ะของคนที่เรียนคณะเนี้ยมักจะเคยสอบพวกหมอทันตะมาก่อน สอบพวกกสพท
อืม อ๋อ
ใช่เราไม่ติด <laughs> ก็เลยมาคณะนี้
งั้นขอถามหน่อยว่าสาขา
อ่ะ
ในวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยเรียนยากไหมตอนช่วงปี1ถึงปี4เนี่ยตอนปตรีอะเรียนยากไหม
อืมจริงๆ นี่ก็ไม่ใช่คนเรียนเก่งนะมันก็พอเรียนไปได้อ่ะ มันก็ ถ้าเป็นปีหนึ่งปีสองมันก็จะเรียนวิชาทั่วไปของมอ ก็สายสุขภาพทุกคณะก็จะต้องเรียนคล้ายๆแบบเนี้ยเหมือนกัน อย่างพวกแพทย์ทันตะเภสัชอะไรเงี้ยเขาก็มาเรียนของวิชาของคณะวิทยาศาสตร์การแพทย์นะ ก็เป็นแบบเพราะว่าพวกสายสุขภาพอะสุดท้ายแล้วยังไงมันก็ต้องเรียน กายวิภาคสรีรวิทยาชีวเคมี จุลชีววิทยา สุดท้ายมันก็ต้องเรียนไอ้พวกเนี้ยเหมือนกัน ถ้าบอกว่ายากไหมเหรอมันก็จะเจอแบบ อ่ะอย่างคณิตศาสตร์ก็จะเจอเป็นแบบคณิตศาสตร์เบื้องต้น ฟิสิกส์เบื้องต้น เคมีอะไรเงี้ยก็เป็นวิชาแบบพื้นๆอ่ะ คือถ้าเลือกเรียนสายสุขภาพอะยังไงมันก็เจออยู่แล้วอะ อืมมันหนีไม่ได้อะถ้าเราบอกว่ามันชอบอะมันก็แค่ต้องพยายามเรียนให้มันได้ <laughs> ยากไหมเหรอ
แล้วพี่
เราก็ไม่ได้เรียนคนเดียวอะมีเพื่อนช่วยบ้างอะไรเงี้ยอืม
สมมติว่า100%นี่ให้ความยากเท่าไหร่
อืมให้สัก70
อู้ก็ยากอยู่นะ70
ก็มันเออก็ จริงๆอะที่รู้สึกว่ายากอะมันคือวิชาเบื้องต้นนะ เพราะว่าเราแบบจบมัธยมมาจากคนละที่ใช่ไหมมันก็ มีหลายๆอย่างที่มันต้องปรับมันก็จะแบบเจอที่มันลึกขึ้นนิดหน่อยอะ เออรู้สึกว่ายากคือวิชาพวก basic อะแต่พอเป็นวิชาในคณะปุ๊บอะ ของคณะของภาคอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเริ่มแบบ soft ลงอะมันเรียนละเอียดมากขึ้นแต่เหมือนเราก็จะปรับทำความเข้าใจได้มากขึ้นอะ อืม
ก็คือถ้าเกิดว่าวิชาที่ยากอะไรเงี้ยก็คือก็จะเป็นวิชาพื้นฐาน ใช่ไหมเป็นพื้นฐานที่แบบว่าตอนเรียน
ใช่ สำหรับนี่คือวิชาพื้นฐาน
มปลายแล้วก็มาปรับตอนมหา
อืม ใช่
ก็แสดงว่าถ้าเกิดพื้นฐานไม่แน่นมานี่ก็คือก็ลำบากอยู่นะก็ต้องมีความพยายามสูงใช่ไหม
อืม ใช่ใช่อย่างแบบอย่างคณิตอะไรเงี้ยพวกคณิตเบื้องต้นอย่างเงี้ยสอบกลางภาคเก็บ40%อย่างเงี้ย ปลายภาค40%คะแนนเข้าห้องมีแค่20%
อืม
คือแบบหลุดนะถ้าไม่ได้ก็หลุดจริง
ก็วัดเลยว่าถ้าเกิด midterm ทำไม่ได้อย่างเงี้ยก็จะไปหวัง final ก็ไม่ได้ใช่ไหม
ๆอืม ก็มันก็ยากอะ จริงๆนี่ก็ไม่ใช่คนเรียนเก่งนะมันก็พอเรียนไปได้อะ
ไม่ใช่คน เรียน เก่งนะมันก็พอเรียนไปได้อะ
มันก็ยากอ่ะ
ถามหน่อยว่าเราไปฝึกงานที่ไหนมา
อันนี้คือพอเราเลือกเรียนเป็นสาขาแบบ ตีควบโทขอใช้คำว่าตีควบโทแล้วกันเนาะ ก็คือแบบ5 ปีจบปโท ก็คือพอเป็นตีควบโทอ่ะถ้าเรียนเนี่ยเลือกเรียนเป็นสรีรวิทยา ดังนั้นอ่ะตอนฝึกงานส่วนใหญ่สรีรวิทยาจะฝึกงานที่คณะ ก็คือแบบอยู่ที่ห้องห้องแลบของเรา ก็คือห้องทำวิจัยของเรานั่นแหละ อืม ก็ทำเป็นแบบเหมือนเป็นโปรเจกต์ของปอโทไปด้วยอะไรเงี้ยเหลือส่วนหนึ่งที่อาจารย์แบบ เราสนใจคุยกับอาจารย์แล้วอยากทำ ส่วนใหญ่ฝึกงานของ สรีระก็จะเป็นประมาณนั้นหรือถ้าใครอยากแบบออกไปฝึกงานที่อื่นอ่ะมันก็จะมีหลายที่ ถ้าเรามีที่ที่แบบเราอยากไปอ่ะเราก็แบบเลือกแล้วก็เสนอไป อาจจะเป็นแบบพวกสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์อะไรอย่างเงี้ยก็มีคนไปฝึก แล้วก็จะมีพวกตามโรงพยาบาลเพราะว่ามันจะมีเทคนิคที่เราแบบเรียนแล้วก็ไปทำที่นู่นได้อ่ะ อืม
อืม แล้วอย่างนี้คือ ตอนทำโปรเจกต์อะยากใช่ไหม โปรเจกต์สัมมนานี่มันจะมาในปีเดียวกันถูกปะตอนเรียนเนาะ
อืมใช่
ยากไหม
แต่ เออ มันเขาบอกว่าสัมมนาไม่มีหน่วยกิตใช่ไหมแต่แบบทุกคนก็คือทุ่มเทกันทำมากเพราะว่า เวลาแก้แล้วมันก็ยากถ้ามันต้องซ่อมอะ แต่เนี่ยคือมันทำเป็นคู่เอออันนี้เขายังใจดีหน่อยให้เราแบบสัมมนาเป็นคู่ก็คือไปเลือกแบบแต่เป็นการเลือกงานวิจัยของคนอื่นอะมา present เป็นสัมมนา เราก็ต้องแบบศึกษางานวิจัยของคนอื่นอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นการอ่านแบบ paper เกือบแทบจะเป็นแบบครั้งแรกครั้งสองของใครหลายๆคนน่ะก็คือแบบใกล้จะจบปตรีแล้วอะแต่แบบเพิ่งจะได้แบบเริ่มอ่าน
อืม
paper เต็มๆอะไรเงี้ย มันก็ ยากตรงการแบบทำความเข้าใจอะไรเงี้ยบางทีแบบบางเทคนิค ของการทดลองบางทีเราก็แบบไม่เคยทำ ไม่รู้จักอะไรเงี้ยเราก็ต้องมาแบบนั่งศึกษาค้นคว้าดู มันก็ พอได้ <laughs> เออพอได้อยู่
ไม่เก่งแหละ แกเก่งแหละ
เราก็ต้องนั่นไงบางทีเราก็แบบ Google Translate ไงมันก็ช่วยเราได้ระดับหนึ่งแต่แบบ ก็ไม่ใช่แบบไปเข้าใจตามที่มันบอกมากอะเออมันก็จะมีแบบบางเป็น
ก็ต้องมาทำอีกที
เออบางอันที่เป็นศัพท์เทคนิคเราก็ต้องแบบมาพิจารณาดูว่าเขาหมายถึงอะไรอะไรแบบเนี้ยเออ
อ่ะแล้วอย่างนี้คือลองบอกหน่อยว่าจุดด้อยและจุดแข็งของสาขา
ถ้าเป็นจุดด้อยก็รู้สึกว่าแบบเหมือนถ้าเราพูดไปอ่ะมันเหมือนเป็นอะไรที่กลางๆอ่ะ มันไม่ได้มีแบบจุดเด่นที่เป็นเฉพาะของมันอ่ะตอนเนี้ย
อ่า
คือเหมือน เออไปทางนู้นไปทางนี้อะไรเงี้ยเหมือนมันไปได้หลายทางอ่ะ มันไม่มีจุดแข็งที่แบบตายตัว ว่าแบบเอ้ยจบไปนะไปทำงานนี้นะ อย่างเภสัชเราก็จะอ่ะไปเป็นเภสัชกรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่วิทยาศาสตร์การแพทย์พอพูดปุ๊บมันไปแบบ
อืม
ค่อนข้างหลากหลายอ่ะมันจะเรียกว่าเป็นจุดด้อยไหมอ่ะแต่นี่ก็รู้สึกว่าเหมือนแบบมันไม่ค่อยมันไม่สุดอ่ะมันไม่สุดไปสักทางหนึ่งอ่ะ
แต่มันก็ถือว่า
มันอาจจะ
ดีนะ มันเป็นข้อดีนะ
มันอาจจะเป็นจุดแข็งสำหรับใครหลายคนที่เขามีเป้าหมายชัดเจน
อ่า
แต่ คนที่แบบเลือกมาเรียนโดยที่แบบ เป้าหมายฉันไม่ชัดเจนอ่ะมันก็จะรู้สึกว่าแบบ ไปทางนู้นไปทางนี้อะไรแบบเนี้ยเพราะแบบเวลาเราเรียนอ่ะเราถึงเราได้เรียนถ้าเป็นวิทยาศาสตร์การแพทย์อ่ะสาขาวิทยาศาสตร์การแพทย์เลยนะมันจะแบ่งเป็น สี่สาขา
อือฮึ
อืมมันจะมีสาขาวิทยาศาสตร์การแพทย์สาขาชีวเคมีจุลชีววิทยาแล้วก็กายวิภาคศาสตร์อืม ก็คือถ้าเป็นสาขาวิทยาศาสตร์การแพทย์อ่ะมันจะได้เรียนทุกสาขา แต่มันไม่ได้ลึกเหมือนคนที่เลือกสาขานั้นโดยตรงกายวิภาคเราก็เรียนแค่แบบวิชากายวิภาคอะไรเงี้ยแต่อย่างพวกเด็กกายวิภาคเขาก็จะเรียนเยอะกว่านั้นได้ผ่าอาจารย์ใหญ่ ได้แบบอะไรเงี้ยอย่างเราก็ได้เรียนแค่สิ่งที่เขาผ่ามาแล้วแต่อย่างเด็กกายวิภาคก็จะได้ ผ่าเองโดยตรงแบบทำความสะอาดอาจารย์ใหญ่หรือเอาแบบ น้ำล้างอาจารย์ใหญ่ขึ้นมาผ่าอะไรเงี้ย มันก็จะมีแบบหลายประเด็น จุดแข็งเหรอ ก็คง อืม จุดแข็งก็คือ อีกอย่างมันก็คือทำงานได้หลากหลายนั่นแหละ
เออ
แบบ <laughs> มันย้อนแย้ง
งั้นถามหน่อยว่า ถ้าสำหรับคนที่อยากเข้าคณะเนี้ย
ไม่ถูก
จะต้องแบบวิชาไหนจะต้องมาแบบแน่นมากที่สุด
อืม
ที่แบบจะต้องเป็นแบบคุณต้องแบบแข่งมันเลยอะวิชานั้นนะ
เอาจริงๆพวกวิชาคำนวณอะอาจจะต้องแข็งหน่อยพวกเคมีอะไรแบบเนี้ย อย่างฟิสิกส์ก็ไม่ค่อยได้ใช้ มีแค่เรียนเทอมเดียวก็คือแบบเป็นเบื้องต้น แต่แบบเคมีอะถึงเราจะเรียนเบื้องต้นในปีแรกด้วยแต่แบบพอเราทำแลบจริงๆอะเราต้องใช้สารเคมีทำงานในห้องปฏิบัติการอะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะเน้นทำงานในห้องปฏิบัติการเออมันก็ต้องมีความรู้เกี่ยวกับ สารเคมีหรือการคำนวณสารปริมาณสารอะไรแบบเนี้ยใช่ที่เราต้องรู้
อืม
เน้นๆก็น่าจะเป็น พวกเคมีอีกอย่างหนึ่งคือภาษาอังกฤษ อ่านได้อ่านงานวิจัยแล้วเข้าใจแบบเนี้ยก็จะโอเค
อืมอันงั้นขอถามเลยว่า พอเราเลือกเรียนตรงนี้ปุ๊บอะ เราคิดว่าการตลาดอะสาขาของเราอะกับคณะของเราเนี่ยความต้องการทางการตลาดในปัจจุบันเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหน
นี่ก็รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้วิทยาศาสตร์การแพทย์มันก็เริ่มแบบ มีคนรู้จักมากขึ้น ในขณะที่เมื่อก่อนก็เราจะไม่ค่อยรู้จัก เพราะมันจะไปอยู่ในคณะแพทย์อะไรเงี้ยมันก็เป็นแบบสาขาหนึ่งของแพทย์ เดี๋ยวนี้มันก็จะมีแบบพวกเรามีแบบกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์อะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบรับงานหรือว่าเป็นพวกแบบจริงๆสถาบันนิติเวชอ่ะ เขาก็รับพวกวิทยาศาสตร์การแพทย์นะ แบบว่าอย่างพวกชีวเคมีอะไรเงี้ยไปทดสอบสารหรือไปหาสารอย่างพวกแบบเวลาวัดปริมาณสารเสพติดหรืออะไรเงี้ยดูสารเสพติดเวลาเขาแบบ พิสูจน์หลักฐานหรืออะไรแบบเนี้ยจริงๆวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็มีส่วนนะเพราะว่าเราก็มีการเรียนแบบนิติวิทย์เหมือนกัน หรือแบบไปเป็นแบบพวก อย่างพวกจุลชีวะบางทีก็ไปเป็นแบบพวกในโรงงานอะไรแบบเนี้ย
อืม
เกี่ยวกับแบบว่าเชื้อหรืออะไรพวกเนี้ยเวลาแบบพวกโรงงานอาหารหรืออะไรที่แบบมันต้องตรวจความปลอดภัยความสะอาดอะไรแบบเนี้ย ก็จะเป็นจุลด้วยส่วนหนึ่งหรือในโรงพยาบาล ถ้าเราแบบพูดถึงเทคนิคการแพทย์เราก็จะทำคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าบางทีเราอ่ะจะตรวจได้ลึกกว่าพวกเทคนิคการแพทย์อย่างอันนั้นเขาจะเป็นแบบตรวจเบื้องต้นแบบตรวจเลือดหรือตรวจอะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าเป็นแบบลึกลงไปในแบบระดับ DNA หรืออะไรพวกเนี้ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกแบบวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่เป็นคนทำ
มีอะไรจะบอกกับคนที่เขาอยากหรือน้องๆเนี่ย ในปีนี้หรือปีต่อๆไปเนี่ยเตรียมตัวยังไงในการเข้าเรียนคณะนี้อะไร เออแบบลองเชิญชวนอะขายของอะขายของ
อืม อ่ะจริงๆก็ส่วนหนึ่งความอยากรู้อยากเรียนของเราเนาะมันก็เป็นแบบหลักสำคัญเลยคือถ้าเราสนใจอ่ะ เราก็จะลองศึกษาดูว่ามันมีอะไรบ้างหรืออะไรแบบเนี้ยมีอะไรที่น่าสนใจ จริงๆ มันก็ไม่ใช่คณะที่เรียนยากนะ แต่ว่าแบบ บางทีเราก็จะแบบรู้สึกว่ามันเอ้ยยากอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันก็ยากทุกคณะไม่ใช่ว่าแบบวิชาสุขภาพจะต้องยาก เสมอไป คณะวิทย์ก็ยากคณะอื่นๆเขาก็ยากไปตามแบบ part ของเขาอะไรแบบเนี้ย ถ้าเรามีใจที่จะเรียนอ่ะ มันก็ เป็นแรงผลักดันให้เรารู้สึกแบบเรียนแล้วมันโอเคอะไรแบบเนี้ย คณะเป็นวิชาการเรียนที่มันแบบเปิดโลกมากนะเรารู้สึกว่าแบบเวลาถ้าสมมุติอะ เราเลือกสรีรวิทยาใช่ปะ คือมันเป็นอะไรที่แบบมันเปิดโลกเราอย่างเช่นเราเรียนระบบหลอดหัวใจและหลอดเลือดอะมัธยมใช่ปะเราจะรู้แค่ว่าหัวใจมีสี่ห้องนะ
อืม
เอ้ยมันมีแบบจุดเริ่มต้นของการกระตุ้นของกระแสไฟฟ้าของหัวใจอะไรแบบเนี้ย เออมันมีหลายอย่างอะคือแบบ มันไม่ใช่แค่แบบ หัวใจฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกายแล้วกลับมาแล้วไปอะไรเงี้ยคือมันแบบ เยอะมาก คือมันเป็นอะไรที่มันดีนะเราได้รู้แบบระบบการทำงานของร่างกายเรา เฮ้ยเราความดันขึ้นอ่ะเราเกิดจากอะไรอะไรเงี้ยความดันเราสูงขึ้นอะไรเงี้ย เราจะทำไงให้มันลดต่ำลงมาได้เออส่วนใหญ่คณะเนี้ยก็จะแบบ ถ้าทำวิจัยก็จะเป็นแบบพวกหาแบบ สารสำคัญหรือหาผลไม้หรือหาสมุนไพรอะไรแบบเนี้ยมาแบบ ทดแทนการใช้ยาหรือว่าเอามาใช้เป็นแบบสารหลักในยาอะไรเงี้ยเพื่อลดแบบ ผลข้างเคียงเวลาเราใช้ยาซึ่งแบบยาส่วนใหญ่ที่เรากินปัจจุบันก็จะเป็นแบบพวกสารสังเคราะห์ใช่ปะ หรืออย่างพวกสมุนไพรที่เขาบอกว่าเฮ้ยฟ้าทะลายโจรนะป้องกันโควิดได้ อะไรเงี้ยก็แห่กันไปซื้อแล้วก็กิน โดยที่แบบเราก็ไม่รู้ว่า มันมีงานวิจัยรองรับไหม ปริมาณที่ควรกินเป็นเท่าไหร่อะไรแบบเนี้ย หรือแบบ เออหลายๆอย่างอ่ะอันเนี้ยก็คือแบบจะเป็นการศึกษาพวกเนี้ย ก็จะคล้ายๆเภสัชอีกส่วนหนึ่งด้วยเออก็แบบ
อืม
หาสารสำคัญมาแบบช่วยรักษาโรคนี้ช่วยชะลอโรคนี้อะไรแบบเนี้ยจริงๆมันแบบมีอะไรที่น่าสนใจมากเลยนะ เพราะว่าแบบบ้านเราอะสมุนไพรมันเยอะใช่ปะล่ะ
เออ
แบบนู่นนี่นั่นเออมันก็เป็นแบบสารที่มันมีประโยชน์อะแต่เราไม่รู้ว่าประโยชน์จริงๆของมันอะ ควรรับประทานที่ขนาดเท่าไหร่ปริมาณเท่าไหร่ อืมไม่ใช่แบบ กินกินกินอย่างเดียวอะมันก็ไม่ได้มีแต่ประโยชน์บางอย่างกินเยอะเกินมันก็เป็นโทษ อืม
อืม
อันเนี้ยคณะเนี้ยก็จะช่วยให้เราแบบเข้าใจเอแบบเนี้ยมากขึ้น
ก็คือว่าของที่มีประโยชน์เนี่ยถ้าเรา รับประทานหรือว่าทานเข้าไปเนี่ยที่มันไม่ได้ตามเกณฑ์หรือตามคุณสมบัติของมันที่มันมีเนี่ยมันก็จะเกิดโทษต่อร่างกายของเราถูกเปล่า
อืม ใช่ ใช่มากเกินก็เป็นพิษน้อยเกินก็ไม่ได้ช่วยอะไรอะไรแบบเนี้ย
อืม
เออ
อันนี้ก็จะเป็นวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่แบบก็สนุกดีนะ ก็เป็นเหมือนว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่คิดค้นเหมือนว่าคิดค้นยาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
มัน เออใช่มีแบบอะไรแบบเนี้ยเยอะแยะนะเป็นแบบการทำวิจัยเกี่ยวกับ พวกสารแบบเนี้ยเออ แบบเหมือนเราดูสารอันนี้ว่าแบบใน เออถ้าเป็นพวกเนี้ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบทำใน อาจจะเป็นทำในเซลล์ก็คือแบบพวกเลี้ยงเซลล์อะไรเงี้ย อาจจะมีทำในสัตว์ทดลอง อืมต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยมีพวกแบบทำในสัตว์ทดลองไปแบบเลี้ยงหนูอะไรเงี้ย หนูเมาส์หนูแรด หนูตะเภากระต่ายอะไรแบบเนี้ยก็คือแบบเราไปทำการทดลองกับพวกสัตว์ก่อนแล้วก็ แบบ ถ้าในสัตว์มันให้ผลดีอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีการแบบ ต่อไปทำต่อไปทำในโคเออในเออไปทำในคนแบบในคนมันก็จะมีแบบมันจะมี phase ของมันเป็น phase แบบคนสุขภาพดีก่อนนะ คนสุขภาพดีที่จำนวนมากขึ้นคนเป็นโรคอะไรเงี้ยแล้วค่อยผลิตออกไปเป็นยามันมีขั้นตอนแบบ เยอะก็เป็นการทดลองแบบสารของเราในแบบระดับที่มันใหญ่ขึ้น อะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าแบบเราผลิตยาอย่างหนึ่งคือแบบเอ้ยไปใช้เราจะเอาเนี่ยรักษามะเร็งอ่ะก็ไปใช้กับคนเป็นมะเร็งอย่างเงี้ยมันข้ามขั้นตอนมันต้องมีแบบในระดับเล็กๆแล้วก็ค่อยๆค่อยๆไปเรื่อยๆไปหาจนกระทั่งถึงสุดท้ายถึงจะกลายเป็นแบบผลิตภัณฑ์ออกไปให้คนที่เป็นแบบโรคจริงๆอะไรเงี้ยเออ
อืม
อันเนี้ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบการทำแลบแบบเนี้ย ใช่
เอาล่ะโอ้ พูดดีอ่ะทำไมพูดดีจังวะ
มีสาระปะ
คือมีสาระว่า
เป็นคนมี
คบกันมาตั้งแต่แบบมอะไรวะเนี่ยมสอง 5 ปีโอ้โห10 ปีนี่แบบ
เออ
มีสาระสุดแล้ววันเนี้ยเอาจริง
มีสา ระ ปกติก็มีสาระ ว่าไม่ได้นะ
ไม่เคยเจอ
เออก็ถ้าสนใจก็แบบ
อ่ะ
สอบถามได้อะไรอย่างเงี้ยยังไงอะไรแบบเนี้ยเออ อันเนี้ยพอได้พอให้คำแนะนำได้นิดหน่อย เออ
โอเครบกวนเวลามาเยอะแล้ว เดี๋ยวยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะ คุณน้ำเสียงจริงใจมากเลย
อย่า
ขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะที่แบบ
เออ
มาสละเวลา มาให้ความรู้กับเด็กๆเนาะให้กับน้องๆหรือคนทั่วไปเนาะ โอเคงั้นวันนี้ก็บ๊ายบายขอบคุณมาก
อย่า บ๊ายบายถ้าใครสนใจก็
บ๊ายบาย
สอบถามมาได้เนาะ
คอมเมนต์ใต้ข้างล่างอย่างนี้เนาะจะเปิดคอมเมนต์ให้ได้ก่อน
เออ
ตอนนี้เปิดคอมเมนต์ไม่ได้ต้องเกิน 60วัน
รอ
ต้องรอก่อน
ยาวไป
ยาวไปยาวไป
รอยาว อย่าบ๊ายบาย
thank you thank you นะเป็นไงบ้างทุกคนก็สัมภาษณ์เพื่อนเรานะครับก็จบไปแล้วนะครับทีนี้ก็ เราได้ตอบข้อทุกสงสัยให้แล้วว่าเนี่ยการเรียนวิทย์แพทย์เนี่ยเป็นยังไงเรียนยากจริงไหมไอ้นะครับก็เหมือนเดิมเลยอาร์มก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในคลิปนี้ด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็ฝากติดตามใน EP หน้าด้วยครับว่าผมจะมาในคณะไหนเรามีคณะวิทย์ไปแล้วสายสุขภาพไปแล้วเรามีวิทย์แพทย์ไปแล้ว หรือวิศวะนะวิศวะหรือครุดีหรือศึกษาศาสตร์ดี เราต้องรอติดตามชมกันนะครับใน EP หน้านะฮะเพราะวันนี้ก็สวัสดีครับ